รถที่สาวๆทุกคนต้องเหลียวมอง ขับไปได้ทุกที่สะดวกสบาย ขับไปไหนใครๆก็รู้ว่ารวยกับคันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอาจีและช่องอาจี New Car Family ค่ะ ช่องอาจี New Car Family จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมตัวรถแบบละเอียดทุกซอกทุกมุมกันค่ะ แล้ววันนี้ค่ะอาจีพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูมซูซูกิค่ะ สาขาแจ้งวัฒนะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มารับชมกับตัว Suzuki Jimny ค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร เกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดค่ะ คันนี้ค่ะบอกได้เลยว่าเป็นรูปลักษณะที่ใครหลาย ๆ คนกำลังมองอยู่แล้วก็ตอนนี้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นกระแสในตอนนี้กันด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมตัวรถกัน วันนี้ที่พามารับชมเป็นตัว two-tone ค่ะ หลังคาดำคันสีเขียวเลมอนมะนาวแบบนี้ค่ะ ในราคา 1,790,000 บาทค่ะ เขามาพร้อมกับมิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวของรถอยู่ที่ 3,645 มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างของรถอยู่ที่ 1,645 มิลลิเมตร ความสูงของรถอยู่ที่ 1,720 มิลลิเมตร มาพร้อมกับระยะฐานล้อค่ะ อยู่ที่ 2,250 มิลลิเมตร ความสูงแล้วก็ ground clearance ของเขาค่ะ อยู่ที่ 210 มิลลิเมตรค่ะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมตัวรถกันค่ะ อย่างที่อาจีบอกไปว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร มาพร้อมกับพละกำลังแรงม้าค่ะ อยู่ที่ 102 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 130 นิวตันเมตรค่ะ ตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยค่ะ ที่เราจะเห็นค่ะกับลักษณะของตัวบริเวณกระจังด้านหน้าที่เป็นสีดำค่ะ ลวดลายแบบรังผึ้งค่ะ ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของตัว Suzuki ที่เป็นตัว S ที่เป็นแบบโครเมียม สะท้อนให้เราเห็นเหมือนกระจกเลยทางฝั่งด้านหน้าค่ะ และไฟหน้าของเขาค่ะ เป็นรูปแบบทรงกลมบริเวณของกระจังด้านหน้าด้วยขณะข้างกันมาเลย ตัวนี้จะให้มากับระบบไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ LED มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้ด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปดูแบบเต็มๆ เราจะให้ดูด้านล่างตรงนี้กันด้วยกับตัวบริเวณกันชนด้านหน้าค่ะ ด้านบนเนี่ยกระจังเป็นสีดำ ด้านล่างก็ให้มากับตัวกันชนด้านหน้าที่เป็นสีดำ พร้อมตะแกรงบริเวณด้านหน้าค่ะ ที่เป็นลวดลายแบบรังผึ้งดีไซน์สวยงามด้วย ทางฝั่งด้านล่างตรงนี้ค่ะ ก็ให้มาเป็นชิ้นใหญ่ๆสามารถนั่งได้สะดวกด้วยค่ะ ด้วยความสไตล์ของตัวรถที่เป็นกึ่งออฟโรดได้ด้วย และยังสามารถลุยได้ด้วย เพราะว่ามาพร้อมกับฟังก์ชันการขับเคลื่อน 4 ล้ออีกด้วยค่ะไปเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาฝั่งด้านนี้กันค่ะ ไฟหน้าที่อาจีบอกไปเห็นมันจะเป็นทรงกลมแบบนี้ ด้านในก็จะเป็นแบบรูปแบบ LED พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ LED ค่ะ และก็ไฟเลี้ยวทางฝั่งบริเวณด้านข้างค่ะ หรือว่าสัญญาณไฟฉุกเฉินให้มาเป็นหลอดฮาโลเจนด้วย มีการใช้งานของการฉีดชำระล้างของตัวไฟด้านหน้าค่ะ อยู่ด้านนี้มีมาให้ขนาบข้างเลย 2 จุดแบบนี้ค่ะ แล้วไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ที่ให้มาค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ส่องสว่างให้เราด้วยเวลาเราจะใช้งานในตอนกลางคืน ตรงด้านนี้ก็ให้มาเป็นหลอดฮาโลเจนค่ะ มากันต่อบริเวณด้านข้างกัน ข้างฝั่งด้านนี้ค่ะ กันชนหน้าขนาดใหญ่ที่สามารถนั่งได้ ซุ้มล้อก็ให้มาเป็นสีดำด้วยนะทุกคน เป็นซุ้มล้อสีดำขนาดใหญ่เลย ตรงด้านนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัวยางดันลอปค่ะ ขนาด 15 นิ้ว สเปคยาง 195/80 R15 ค่ะ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะ แล้วก็ยังมีตัวน็อตล้อค่ะ ตรงด้านนี้ 5 ตัว ดุมล้อที่สามารถถอดการใช้งานได้ ก็จะมีน็อตเพิ่มเติมมาให้สัญลักษณ์ของ Suzuki ค่ะ ตัวช่วงล่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลัง หรือว่าตัวระบบการสะเทือน Suspension เนี่ย ข้างหน้าด้านหลังให้มาเป็นคานแข็ง T-Link ค่ะ พร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ ก็เพิ่มการขับขี่ให้เรา ตามสภาพพื้นผิวถนนด้วย กระจกมองข้าง ด้านบนเป็นหลังคาดำ กระจกมองข้างก็ให้มาเป็นสีดำด้วยค่ะ ด้วยความที่ตัวรถเป็น two tone ค่ะ ไฟเลี้ยวด้านข้างมีมาให้ค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ ทางฝั่งของด้านข้างเขามีเป็น 2 ประตู ถ้านับด้านหลังก็จะให้มาเป็น 3 ประตูเลย ตัวนี้จะมีตัวด้ามจับเปิดประตูที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ สัญลักษณ์ของตัวกุญแจค่ะ สามารถใช้งานเปิดรถล็อกรถจากทางด้านนี้ได้เลย นี่ตัวกุญแจเดี๋ยวเอาให้ดูหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ตัวกุญแจหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นคีย์มาให้เราแบบนี้สัญลักษณ์ของ Suzuki แล้วก็มีตัวล็อกรถปลดล็อกรถมาให้ค่ะ จีวางเขาไว้ฝั่งด้านหน้านะ แล้วเดี๋ยวเราจะก้าวขึ้นไปในห้องโดยสาร เพื่อที่เวลาขึ้นลงค่ะ สามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ว่าจะใส่ส้นสูงแบบนี้ค่ะ ก้าวขึ้นก้าวลงแบบนี้ได้เลย ใครที่มีพื้นที่ในการใช้งานของตัวรถหรือว่าการจอดรถในโรงรถอย่างเงี้ยอาจจะแคบนิดนึง เราก็สามารถเปิดขนาดได้นิดนึงเลยนะ เวลาขึ้นลงก็ขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายค่ะ เนี่ยเวลาขึ้นลง เราจะปิดกันแค่นี้ก็ได้ แล้วก็คือเดินขึ้นลงได้เลย เพราะพื้นที่ที่บ้านอาจีก็ถือว่ามีพื้นที่ <laughs> ส่วนตัวนิดนึงด้วย มาที่ฝั่งทางฝั่งด้านข้างกันค่ะ ตรงด้านนี้ค่ะ นอกจากคิ้วล้อ ซุ้มล้อสีดำขนาดใหญ่ด้านหน้าและด้านหลังและตรงนี้เขาก็จะมีเพิ่มเติมมาให้ค่ะ เพื่อระบบการกระแทกต่างๆ เวลาเราจะไปในสถานพื้นที่ที่ภูเขาแหล่งน้ำอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นการป้องกันการที่สีหรือหินค่ะ จะได้ไม่กระเด็นมาใส่สีตัวถังของตัวรถนั่นเอง ไปกันต่อเลยค่ะ นี่ถังน้ำมัน ตรงด้านนี้ก็จะรองรับน้ำมันเบนซินค่ะ จุได้ถึง 40 ลิตรด้วย คิ้วล้อด้านหลังสีดำค่ะ มาที่ล้อยางด้านหลังกันเลยค่ะ ตัวยางด้านหลังค่ะ ดันลอปนะ 195/80 R15 ด้านหน้าให้มาเป็นดิสเบรกด้านหลังค่ะ มองดูดีๆนะ จะเป็นเหมือนดัมเบรกทุกคนนี่จะเป็นเหมือนดัมเบรกก็จะมีแบบไล่ๆไต่มา 3 เส้นแบบนี้ค่ะ ช่วงล่างด้านหน้าด้านหลังอาจีบอกไปแล้วว่าเหมือนกันเลย จะเป็นตัวคานแข็ง T-Link พร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ ไปต่อกันที่ด้านหลังกันเพราะว่าเราจะพาทุกคนค่ะ ไปดูตัวประตูด้านหลังค่ะ นี่ก็จะมีตัวยางอะไหล่ยางอะไหล่ก็จะให้มาเป็นเบอร์เดียวกัน ยางเดียวกันชนิดเดียวกันเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นยางดันล็อปขนาด 15 นิ้วค่ะ เดี๋ยวเราเปิดดูด้านหลังกัน เปิดฟึบนี่ เปิดได้กว้างๆเลย ก็จะมีโช้คอัพทำให้ป้องกันการกระแทกหรือว่าสปริงเด้งกลับค่ะ ตัวนี้ก็จะไม่มีเราก็เปิดการใช้งานได้ พื้นที่ในบ้านแคบแค่ไหนก็เอาอยู่ เพราะว่าเขามีพื้นที่ให้เราสามารถใช้งานได้ นี่ ห้องเก็บสัมภาระท้ายถ้าเป็นในขนาดที่เรายังไม่ได้พับเบาะอยู่ที่ 85 ลิตรค่ะ แต่ถ้าเราทำการพับเบาะไปแล้วจะอยู่ที่ 377 ลิตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เราก็สามารถดันแบบนี้ได้เลยอึบนี่ด้านนี้ค่ะ แล้วเราก็สามารถเข้าไปนั่งได้อย่างสะดวกสบายด้วย จะขึ้นจะลงก็ได้นั่งได้อึ๊บนี่ เห็นไหมนั่งได้เพิ่มพื้นที่ของห้องสัมภาระด้านท้ายได้อย่างสะดวกเลยค่ะ เราอยากจะวางกระเป๋ากี่นิ้วเราก็สามารถวางได้เลย หรือว่าสายแคมปิ้งสายตกปลาอย่างเงี้ยสามารถใช้งานได้สะดวก เพราะว่าบริเวณช่องกลางตรงนี้ไม่มีที่เท้าแขน เราก็สามารถสอดตัวคันเบ็ดได้เลย เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่เรามีโอกาส เดี๋ยวจีจะไปทำตัวที่เป็น Vlog ให้ได้รับชมกันด้วยที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเราเปิดขึ้นมาอึ๊บด้านนี้ อันนี้จะเป็นการใช้งานตัวเบาะที่แบบตั้งตรง เห็นทุกคนจะเห็นถ้าเวลาเราพับเบาะเราก็ดันขึ้นให้สุด แล้วก็เอนหลังลงมาได้ค่ะ อย่างนี้อึ๊บแบบนี้เลย ไปกันต่อภายในห้องโดยสารกันค่ะ จะพาทุกคนไปนั่งด้านหลังกัน จะบอกว่าพื้นที่การใช้งานไม่ว่าที่ไทยหรือว่าประเทศญี่ปุ่นใช้งานได้เหมือนกัน ผู้โดยสารสามารถนั่งได้สะดวกสบายจากทางข้างหลังด้วย เราก็แบบนี้นี่ค่ะ เราจะก้าวเข้าไปข้างหลัง ก็ดันเบาะมาข้างหน้าแบบนี้ ได้เลยอึ๊บขึ้นลงอึ๊บเมื่อกี้ลืมล็อกนะทุกคน ลืมล็อก เห็นไหมบอกแล้วว่านั่งได้สบาย นี่นั่งได้สบาย ต่อให้เราจะนั่งตรงแค่ไหนหรือว่าจะนั่งปรับเอนแค่ไหนก็ยังสามารถนั่งได้สะดวก มีที่คาด belt ให้ โดยการที่ไม่ตีกลับหาเราด้วย ตรงนี้ก็จะมีการคาด belt ให้ สามารถล็อก belt ได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ มีถ้าเราใช้งานที่จะเป็นคาร์ซีทหรือว่าจุดยึดเบาะเด็กเขาก็มีมาให้ค่ะ นั่งได้สะดวกเลย เท้าแขนหรือวางกระเป๋าวางสัมภาระต่างๆ ด้านหลังได้ กระจกด้านข้างสามารถมองทัศนวิสัยจากทางด้านข้างได้สะดวกแล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นภายในห้องโดยสารแถวที่2ค่ะทุกคน ถ้ามาที่ฝั่งด้านหน้าก็ขึ้นลงแบบนี้ได้สะดวกเลย อึ๊บ แล้วก็เลื่อน นี่ค่ะ เราทำการเลื่อน อึ๊บ ไปทางด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ขึ้นลงได้อย่างสะดวกด้วย แผงประตูด้านข้างในตัว Suzuki JIMNY ค่ะ จะมีตัวเปิดที่เป็นสีเงิน แล้วก็ตัวดันเปิดปิดการใช้งาน มีช่องวางเอกสารด้านข้างค่ะ แล้วก็การใช้งานต่างๆ ระบบต่างๆ ไปอยู่ทางด้านในหมดเลย อึ๊บ นี่ โดยเฉพาะค่ะ ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานการปรับกระจก ตรงด้านนี้จะให้มาเป็นการปรับกระจกแบบไฟฟ้านะ แต่ถ้าเราจะพับเก็บเราสามารถพับเก็บแบบแมนนวลได้เลย นี่ปรับเอนปรับเลื่อนของตัวเบาะได้อย่างสะดวกสบายค่ะ แบบนี้ นี่ดันมาข้างหน้า เดินหน้าถอยหลังแบบนี้ได้สะดวกเลย และพวงมาลัยค่ะ สามารถปรับได้2ทิศทาง เดี๋ยวเรามาดูกัน อันเนี้ยพวงมาลัยเขาจะจับได้ถนัดมือ มันจะไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปค่ะนี่จับได้ประมาณนี้ ดันขึ้นดันลงแบบนี้ได้เลย เพื่อใครที่ชื่นชอบรถที่เป็นสไตล์นี้นะ สไตล์นี้นั่งได้4ที่นั่งแบบนี้ก็สามารถเข้ามาดูได้ค่ะ ตัวเปิดถังน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ทางฝั่งด้านข้างด้านนี้นะ เดี๋ยวเปิดให้ดู อึ๊บ นี่เปิดแล้ว เราสามารถเอื้อมมือไปเปิดได้เลย เปิดได้เลย ใช้งานได้ง่ายค่ะ แล้วก็เปิดทางฝั่งด้านหน้าเราก็สามารถเลือกเปิดได้เลย โอเค นี่ก็จะเป็นทางฝั่งของด้านนอกตัวรถในตัว Suzuki JIMNY ค่ะ และเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ตามไปรับชมด้วยกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ จีนั่งอยู่ภายในตัว Suzuki JIMNY ค่ะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมภายในตัวรถกันค่ะ มาเลยค่ะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านรับชมกันค่ะ ในส่วนของชิ้นแรกเลย และภายในจุดแรกที่พาทุกท่านรับชมกันค่ะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นมาตรวัดค่ะ ที่เป็นเข็มแสงจะเป็นแสงสีส้มแดงค่ะ ทางฝั่งด้านขวาค่ะ ตรงนี้ก็จะบอกอัตราเร่งในการใช้งานฝั่งด้านซ้ายค่ะ เราจะเป็นรอบของเครื่องยนต์ค่ะ ฝั่งของตรงกลางก็จะบอกการขับขี่การใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าเกียร์ค่ะ หรือว่าน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ บอกอุณหภูมิด้านนอกตัวรถ บอกเวลาค่ะ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนของสถานะไฟโชว์ต่างๆค่ะ การเข้าดู การเข้าเช็คระยะต่างๆค่ะ หรือว่าจะเข้าดู Type A Type B เราสามารถกดปุ่มจากทางบริเวณก้านสีดำด้านขวาได้เลยค่ะ ก็ให้เราสามารถเลือกดูได้ว่าจะเป็นทริป A ทริป B เราสามารถเลือก ตั้งค่าการใช้งาน การขับขี่การเดินทางของเราได้เลยค่ะ มาต่อกันที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยมาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันการใช้งานค่ะ ทางฝั่งด้านขวาค่ะ ก็จะมีการใช้งานของตัวระบบ Cruise Control มีมาให้เราได้ใช้งานด้วย limit ค่ะ หรือว่าตัวจำกัดการขับขี่ของเราค่ะ เราก็สามารถตั้งค่าได้เลย ก็จะมีให้เราเลือก 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อยู่ที่เราเลือกตั้งได้เลยว่าเราต้องการตั้งที่เท่าไหร่ แล้วก็กลับมากดที่ตรงด้านนี้ค่ะ นี่ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ ก็จะมีโหมดของการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของการปิดเสียง การเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะของ FM AM หรือว่าการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแบบบลูทูธด้วย ฝั่งด้านนี้นี่ค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของถุงลมนิรภัย สัญลักษณ์ของทาง Suzuki ที่เป็นแบบโครเมียมด้วย ก็สามารถให้เราใช้งานได้ แล้วก็ที่สำคัญเลย ไอ้ตรงด้านในเนี่ย เวลาขัดเงาอ่ะ หรือว่าเวลาเช็ดทำความสะอาดมา มันเหมือนกระจกเลยค่ะทุกคนสะท้อนให้เห็นเลยว่าเราใช้หรือเราทำอะไรอยู่แทนกระจกได้เลย ฝั่งทางด้านล่างตรงด้านนี้ค่ะ ก็จะมีการรับสายวางสายแล้วก็ระบบคำสั่งเสียงมาให้ค่ะ อยู่ที่เราเลือกการใช้งานได้เลย มาต่อกันที่จอกลางค่ะ ในตัว Suzuki Jimny ค่ะ ตัวนี้จะให้มากับหน้าจอแสดงผลขนาด 7 นิ้วค่ะ ตัวหน้าจอแสดงผลขนาด 7 นิ้วเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็มีให้เราเลือกดูว่าจะใช้งานแบบไหน ไม่ว่าจะเป็น FM ค่ะ สมาร์ทโฟนที่เราเชื่อมต่อ การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแบบบลูทูธหรือว่าการขับขี่แนะนำเส้นทาง เราก็สามารถกดเข้าไปได้เลย ก็จะมีขึ้นให้ว่าเราจะต้องการที่เราจะไปไหน เราอยากจะซูม ซูมอัตโนมัติด้วยนะ ซูมเข้าซูมออกอยู่ที่เราเลือกใช้งานค่ะ แบบนี้ขยายเข้าขยายออก ใช้งานได้เลย หรือจะเข้าการตั้งค่าค่ะ ตั้งค่าของตัวหน้าจอก็เลือกตั้งค่าได้ค่ะ ภาษานาฬิกาตัวจอการตั้งค่าเสียง ตัวแป้นต่างๆ แล้วก็จะมีเวอร์ชันให้เราดูการอัปเดตซอฟต์แวร์ต่างๆ ของตัวรถด้วย ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ ก็จะเป็นการเปิดการใช้งานระบบคำสั่งเสียง ระบบ การสนทนาไม่ได้สำหรับภาษาของคุณมันก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะเลือกใช้เป็นแบบไหนค่ะ นี่ก็คือบริเวณหน้าจอ ข้างหลังเนี่ยจะเป็นพื้นสีดำเงาตัวกรอบที่เขาให้มา ฝั่งทางด้านล่างค่ะ ช่องปรับอากาศ2ช่อง ปรับ ขึ้นลงได้ง่ายสะดวก แล้วก็จะมีทางฝั่งของด้านนี้ค่ะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของตัวสัญญาณไฟฉุกเฉิน เปิดปิดการใช้งานได้เลย ฝั่งด้านล่างตรงนี้ ช่องปรับอากาศค่ะ จะเป็นระบบแอร์อัตโนมัติ ปรับอุณหภูมิทางฝั่งด้านขวา มีตัวหน้าจอดิจิตอลค่ะ ให้เราดูตรงกลางด้วย ตรงนี้ก็จะมีแบบระบบอัตโนมัติ AC บอกอุณหภูมิ หรือว่าโหมดการที่เราจะต้องใช้ เปิด ฝั่งด้านหน้า เปิดด้านล่างอยู่ที่เราเลย ก็มีให้เลือกถึง 3 โหมดค่ะ มีให้เราเลือกถึง 3 โหมด ฝั่งด้านนี้ก็จะมีการใช้งานตัวไล่ฝ้า ปรับความแรงพัดลม ก็สมุนหมุนปรับได้เลย ปิด การเปิด AC แล้วก็การเปิดให้อากาศเข้ามาหมุนเวียนภายในห้องโดยสารค่ะ ฝั่งทางด้านล่างตรงนี้ก็จะมีปุ่มฟังก์ชันให้เราใช้งานด้วยกับตัวระบบค่ะ ถ้าเป็นทางฝั่งของตัวระบบตัวปุ่มปิดการเลื่อนถลายของรถค่ะ ตัวช่วยลงทางลาดชัน แล้วก็ปุ่ม2ปุ่มนี้ เป็นการเปิดกระจกค่ะ ถ้าเป็นฝั่งของผู้โดยสารเราจะต้องเปิดเองนะ เปิดทางฝั่งของทางด้านคนขับค่ะ ตรงด้านนี้จะเป็นระบบอัตโนมัติให้เราเปิดกระจกอัตโนมัติได้เลย มันก็จะมีแบบสลักให้เรากดนะ อยู่ที่จังหวะ แล้วทางฝั่งด้านล่างค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีมาให้ ตรงนี้สามารถวางสมาร์ทโฟนเฉียงๆแบบนี้ลงไปได้เลย แล้วก็ต่อปลั๊กได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว power outlet charge หรือทางฝั่งด้านขวาที่เราเปิดช่องค่ะ ขึ้นมาก็จะเป็นช่อง USB แล้วก็ปิดถ้าเราไม่ได้ใช้สามารถวางตรงนี้ได้เลย แต่แนะนำว่าถ้าเป็นในประเทศญี่ปุ่นต้องได้ใช้ค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเขาจะไม่ให้เรานำโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราขึ้นมาถือแบบนี้ได้ เราต้องใช้เป็นหูฟังหรือว่าไม่ว่าจะเป็น earbud หรือ earphone นั่นเองค่ะ ที่ถึงจะต้องใช้งานได้นะ ตัวเกียร์ก็จะมีตัวฝั่งของตัวหัวเกียร์เนี่ยจะเป็นสีดำเงา มีวัสดุตรงนี้จะเป็นเหมือนวัสดุแข็งๆหน่อย มี texture หน่อย แล้วก็ทางฝั่งด้านขวาค่ะ สามารถกดได้เลยการเข้าเกียร์ กด ใช้งานได้สะดวก ทางด้านนี้ก็จะมี shift lock ค่ะ ให้เราสามารถจอดซ้อนคันได้ ด้วยความที่รูปลักษณ์ของตัว Suzuki Jimny เนี่ยสามารถจอดได้ทุกที่ แล้วก็จอดหา ที่จอดได้สะดวกด้วย ไม่ได้ยาวจนเกินไปค่ะ แล้วก็ไม่ได้สั้นจนเกินไปด้วย แต่ถือว่าหาที่จอดได้ง่ายและก็สะดวก ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานของตัวขับเคลื่อนค่ะ เรามีให้เลือกขับเคลื่อน 4 ล้อด้วย มี 2 high 4 high 4 low ค่ะ ตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ part time นะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยค่ะ แต่ถ้ามีฟังก์ชันขับเคลื่อน 4 ล้อเงี้ย เขาพร้อมลุยไปกับเราได้ทุกที่เลยค่ะ ตัวเบรกมือค่ะ ให้มาเป็นแบบ manual พร้อมปุ่มกดค่ะ ที่เป็นโครเมียม แล้วก็จะมีช่องวางของตรงกลาง ช่องวางขวดน้ำ ช่องวางขวดน้ำนี่สำคัญมากเลย เวลาไปไหนมาไหนในญี่ปุ่นเนี่ยต้องได้ใช้ เบาะทางฝั่งของผู้โดยสารค่ะ ให้มาเป็นเบาะผ้า เบาะผ้าหมดเลยนะ ทั้งฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าแล้วผู้โดยสารแถวที่2ก็ให้มาเป็นเบาะผ้าค่ะ แต่ถ้าข้างหน้าเนี่ยจะให้มาเป็นแบบลวดลาย เป็นเหมือนตาราง ลวดลายตารางสีดำมา เบาะให้มาเป็นแบบแมนนวลค่ะ เราสามารถใช้งานปรับเอนปรับเลื่อนได้ ฝั่งทางด้านหน้า ถ้าเราใช้งานเป็นตัวฟังก์ชันขับเคลื่อน4ล้อ และเราจะลุย เราจะไต่โขดหิน หรือว่าเราจะลงหลุมลงบ่ออย่างเงี้ย เราสามารถจับบริเวณคอนโซลด้านหน้าของผู้โดยสารด้านหน้าได้เลยนี่ค่ะ เพื่อการยึดจับนั่นเอง ฝั่งนี้ก็จะมี ตัวเก็บเอกสารเก็บคู่มือต่างๆค่ะ ล็อกปิด ฝั่งด้านหน้าตรงนี้สามารถวางสมาร์ทโฟนสอดลงไปแบบนี้ได้เลยนะ สอดลงไปได้เลย สัญลักษณ์ถุงลมนิรภัยมีมาให้ค่ะ ทางฝั่งด้านบน ที่บังแดด วันนี้อาจีแบบว่าเลื่อนให้มันพอดีกับผู้โดยสารนะ ที่บังแดดค่ะ สองฝั่งด้านนี้ค่ะ นี่เราสามารถใช้งานของตัวกระจกได้ เปิดออกได้ ฝั่งด้านนี้เช่นเดียวกันค่ะ ก็ใช้งานได้ปึ๊บ แล้วก็จะมีตัวกระจกพร้อมกับช่องเสียบบัตรให้ค่ะ ด้านบนตรงด้านนี้ก็จะมีไฟส่องสว่างให้เราสามารถเลือกเปิดการใช้งานตามความต้องการได้เลย เปิดประตูอยู่หรือว่าปิดไปค่ะ เปิดเฉพาะที่เราอยากเปิดก็ได้ กระจกมองหลัง กระจกมองหลังก็จะมีตัวจับดันขึ้นดันลงแบบนี้ค่ะเพื่อให้เราสามารถใช้งานได้สะดวก มี มองไปข้างหลังเนี่ยจะมองเห็น ทัศนวิสัยจากมุมมองของตัวกระจกบานหลังได้อย่างชัดเจนเลยค่ะเผื่อจะมีต้นไม้มีอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราถอยจอดเราก็สามารถถอยจอดได้สะดวกด้วย นี่ก็จะเป็นภายในของตัว Suzuki Jimny ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีระบบความปลอดภัยมาให้ไม่ว่าจะเป็นระบบ ABS EBD ค่ะ ถุงลมนิรภัยมีมาให้คู่หน้า แล้วก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานของการขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นภายในของตัวรถค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปสรุปด้านหน้าตัวรถกับ Suzuki Jimny กันค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปทำการสรุปด้านหน้าตัวรถกับ Suzuki Jimny กันค่ะ ไปรับชมด้วยกันค่ะ ไปเลย เปิดก่อนนะ อยู่ทางด้านในอึ๊บ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาสรุปด้านหน้าตัวรถกัน เดี๋ยวก่อนที่จะไปสรุปจะให้ดูทางฝั่งของตัวขุมพลังแล้วก็การขับเคลื่อนค่ะ ในตัว Suzuki Jimny กัน เปิดฟึบ นี่ขึ้นมาได้สะดวกด้วย แล้วก็กดค้ำได้เลยค่ะ เวลาเราจะเข้า service ก็เปิดง่ายๆ สะดวกสบายเลย ในตัว Suzuki Jimny คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับขุมพลังการขับเคลื่อนค่ะ จะเป็นเครื่องยนต์รหัส K15B เบนซิน 4 สูบ DOHC 16 วาล์ว 1.5 ลิตร 1,460 ซีซี กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก 74.0 คูณ 85.0 มิลลิเมตร จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด multi-point ค่ะ กำลังอัด 10.0 ต่อ 1 กำลังสูงสุด 102 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 130 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด ส่งกำลังผ่าน ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์ความจุถังน้ำมัน 40 ลิตรค่ะ นี่ก็ถือว่าใครที่สนใจรถคันนี้ค่ะ ที่สามารถขับขี่ได้คล่อง แล้วก็สามารถขับขี่ได้สะดวกทุกที่ค่ะ ก็ ที่ชื่นชอบตัวรถที่เป็นรูปทรงหรือว่าลักษณะที่เป็นแบบนี้ตอนนี้รูปทรงนี้กำลังมาแรงเลยค่ะเผื่อใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ กับทางโชว์รูมซูซูกิสาขาแจ้งวัฒนะได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับโชว์รูมด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้พาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมกับตัว Suzuki Jimny คันนี้กันค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ วันนี้ค่ะอาจิยังมาพร้อมกับที่ปรึกษาการขายที่ไว้ใจได้กับทางซูซูกิแจ้งวัฒนะค่ะ
สวัสดีค่ะ ตั้งโอนะคะซูซูกิแจ้งวัฒนะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจซูซูกิทุกรุ่นนะคะ สามารถโทรติดต่อได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0628596111 เรายินดีให้คำแนะนำลูกค้านะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆ รอท่านอยู่นะคะ
ค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนค่ะ ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ